สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องพลายหม่ཾ Channel อยู่ในขณะนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ཾ Channel นะคะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็มาปะแป้งแล้วนะคะ ดูแม่เหมยทาแป้งเต็มตัวเลยนะคะ ภาพน่ารักน่ารักนะคะ น้องกำลังเล่นนะคะ นี่เล่นปะแป้งกันเลยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เมื่อกี้อาบน้ำมาดำเมี่ยมเลยนะคะ ปะแป้งทั่วเลยนะคะ จะได้เล่นนะคะ ดูใบบุญของเรา <laughs> เล่นอยู่ข้างหลังแม่นะคะ ตุตะ ตุตะเอ้ย ตุตะโอ้นี่นะคะ เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ปะแป้งนะคะ วันนี้พ่อกี้เอาดินมาให้เล่นนะคะ นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ นี่ดำเมี่ยมตอนอาบน้ำดำเมี่ยมเลยนะคะ ดูนะคะมือน้อยๆอาบเสร็จก็ทาแป้งนะคะ เหมือนคนเลยนะคะ นี่แม่เหมยสอนลูกให้ทำอย่างนี้นะคะ ดูแม่เหมยดูตาแม่เหมย จ้าเล่นสนุกเลยนะคะ เนี่ยเป็นความสุขของน้องช้างนะคะ ที่ได้เล่นดินกันนะคะ ใครเอ่ย มองเป็นใบบุญหรือเปล่านะคะ เอาเต็มๆเลยนะคะ เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย โอ้แม่เหมยนะคะ โอ้ยปะแป้งซะสวยเลยนะแม่เหมยปัดแก้มด้วยลูก <laughs> แม่ ปะแป้งซะสวยเลยนะคะ ดูใบบุญดูตุตะของเราเต็มตัวเลยนะคะ โรยขึ้นไปเองก่อนนะคะนี่เป็นการตักโรยขึ้นเองนะคะ ไม่มีใครทาให้นะคะ ตุตะของเราทาเองนะคะ มองไม่ออกเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ใช่ใบบุญหรือเปล่าเนี่ย จ้าหนูเองจ้า ดินหายในพริบตานะคะ น้องจะชอบเล่นดินมากเลยนะคะ เล่นเสร็จแล้วก็หานมกินนะคะดูความน่ารักของตุตะของเรานะคะ นี่น้องใบบุญของเราเล่นเสร็จก็หากินนมนะคะ แม่เหมยยังไม่หยุดอีกนะคะ เนี่ยได้เวลาเพิ่มพลังแล้วนะคะ พักดื่มนมแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไปเดินวิ่งเล่นข้างนอกมานะคะเป็นชั่วโมงนะคะ พวกกี้ปล่อยเล่นนะคะวันนี้ขุดดินใส่บ้านนะคะ ขุดก็เหมือนเดิมนะคะดูดินสภาพดินนะคะ น้องเจ๊เหมยกับน้องใบบุญเล่นจะเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้เวลานอนของตุตะแล้วนะคะเนี่ยกินนมแล้วนะคะกินนมเพื่อจะ นอนแล้วนะคะเพื่อจะนอน สักพักก็จะนอนนะคะ วิ่งเหนื่อยนะคะวันนี้วิ่งเหนื่อยมากเลยนะ สนเหมือนลิงเลยนะคะนี่สนไหมลูกสนไหม เปลี่ยนข้างนะคะเปลี่ยนข้างดื่มทางนี้บ้างนะคะ ดูท่ากินนมนะคะ โรยเจ๊เหมยให้ลูกกินนมก่อนลูก ให้ใบบุญดื่มนมก่อน เจ๊เหมยเอาเต็มที่เลยนะคะ ไม่ใช่อยากนอนแล้วบ่เยอะดูตานะดูตาอย่างนะ แมคโครน้อยขุดดินเหนื่อยแล้วหรือมั้งคะนี่ อยากจะนอนหรือเปล่า นี่แมคโครตัวน้อยๆดูมือนะคะขุดดิน อาการเหมือนจะง่วงนอนนะคะ ตุตะของเราไปวิ่งเล่นข้างนอกมานะคะแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทาแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาพามาดูน้องใบบุญปะแป้งเต็มตัวเลยนะคะ ชุบแป้งเต็มตัวเลย เนี่ยการเด็กดื้ออยากนอนนะคะ อยากนอนแล้ววันนี้ก็ สนุกสนุกนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะใช้แป้งนะคะ ใช้ดินปะนะคะทาแป้งกันนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้พ่อกี้ก็ยังไปตัดอาหารนะคะ วันนี้พาน้องออกเล่นข้างนอกแต่เช้านะคะ ก่อนที่จะไปตัดอาหารก็มาเล่นกับน้องก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่อยากนอนนั่นหรอพ่อวิ่งเล่นแต่เช้า <laughs> ไม่ห่วงนะ
ไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะอาบน้ำถูแปรงให้อย่างสะอาดสะอ้าน ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยว่าเราแต่งตัวให้อย่างดีวันนี้อาบน้ำให้อย่างดีดูกลับมาอีกทีหนึ่งดูสิดูไม่เป็นแล้ว เราอุตส่าห์อาบน้ำให้อย่างดีถูแปรงให้อย่างสะอาดสะอ้าน ไม่ได้สนใจอะไรเราเลย ไม่ได้สงสารอะไรเราสักอย่างเลย เฮ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูสิ โอ้ยทำอะไรเหมือนเต็มพ่อเลยทำอะไรเนี่ย
เต็มหัวพ่อเลย
เองไม่ได้สงสารพ่อสักนิดเลยนะเองเนี่ยทั้งสองเลยอ่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะ
นั่นโดนพ่อดุแล้วนะคะ
ไม่ได้สงสารพ่อเลย
พ่ออุตส่าห์ขัดเต็มที่เลยนะคะ <laughs> กลับมาอีกที
พ่อกลับมาอีกทีหนึ่งอยู่ในภาพแบบนี้ดูไม่กล้าขยับดูรู้ผิดรู้ผิด รู้ทำตัวผิด
หันหลังใส่อย่างเดียว <laughs> ไม่เอานะคะ
ไม่กล้าสู้หน้าไม่สู้หน้าไม่สู้หน้าถ้าผิดแบบนี้ไม่สู้หน้า ไม่สู้หน้าไม่สู้หน้าไม่เอาหน้ามาสู้ด้วยผิดแล้ว ดู ไม่สู้หน้าหันก้นแต่อย่างเดียวไม่สู้หน้าไม่ได้
<laughs>
รู้ว่ามันผิดแล้วคือทำผิดไปแล้วอ่ะมันสู้หน้าไม่ได้อ่ะงานเนี้ย มันไม่มีอะไรที่จะอภัยให้เลยเนี่ยมันหนักขนาดนี้แล้วเนี่ย มันดื้อมากอ่ะทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ทำยังไงต่อไปเนี่ยจะอยู่กันยังไงเนี่ยดื้ออย่างเงี้ย พ่อจะอยู่ยังไงต่อไปเนี่ย ฮะ
มีลูกสาวดื้อนะ
ดื้ออย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันได้ยังไงทีเนี้ย
มีลูกสาวดื้อนะคะ
ฮะ
ไม่เอาหน้ามาเลย
ไม่สู้หน้าเลยดูสิ ดู ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูสิ ดูไม่อุ้ยดูเอาหางมาตีอีกไม่พูด พูดเอาหางมาตีอีกอุ้ย ดูเจเหมยดู เอาทำอะไร เอาเข้าไปเอาให้เต็มที่ไปเลยเอาเข้าไป เราอุตส่าห์อาบน้ำให้อย่างดีดูสิดูสิ ดู รู้ว่าทำผิดแล้วอ่ะดูเอา ยังไงทีเนี้ย ไม่พูดไม่พูด ดูไม่พูด ไม่พูด ไม่พูดแล้วเงียบเวลาอย่างนี้เงียบ เงียบเลยดูสิเงียบ เอาเราเป็นตอไปแล้วมาถูเราเนี่ยไม่ใช่ตอแล้วเนี่ย
<laughs>
ดูสิ ดูสิ ดูสิ
Like
เอาทีนี้ เอา
ทับแล้ว
ควานหวยช่วยสิทีนี้
ทับแล้วทับแล้วแบนแล้วมาแล้วนี่แหละวนมากก็วนมาก
ควานหวยทำยังไงทีนี้
<laughs> อู้กัน <laughs> เตะกันคอเลยนะ
เอาแล้วทีเนี้ยเอาแล้วทีเนี้ย
นี่วนมากวนมากเอาเลย
เอาแล้วทีเนี้ย เอาแล้ว โอ้ย
<laughs> ดุหนูเหรอดุหนูเหรอเต็มที่เลยนะใบบุญจัดหนักให้พ่อเลยนะคะ
ดูสิ ดูสิดูสิ ไม่บุญ
จัดหนักเลยเบนเลยพ่อเบนเลย
ทำอะไร มานั่งคุยกันก่อน ทำอะไรฮะแม่ไม่พูดไม่จาสุดท้ายเอาเต็มที่เลยนะฮะ ฮะ โอ้พี่ดำโอ้พี่ดำมาเล่นกับพี่ดำดีกว่ามาพี่ดำเล่นกับพี่ดำดีกว่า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  เนาะพี่ดำเนาะ ใบบุญเนี่ยไม่ไหวเลยอาบน้ำให้อย่างดีดูสิ
ดูขาไม่พอใจดูขาไม่พอใจนะ
เออใช่
<laughs> โอเค
อะไรอะไรอะไร มีอะไรไม่ต้องมาคุยกันเลย อะไรมีอะไร อะไร ไปเลยไปเล่นอยู่นู่นเลย อาบน้ำให้อย่างดีกลับมาอีกทีนึงดูไม่เป็นแล้ว ลืมเลยนึกว่าแต่ใครมาทำอะไรโปะโคลนอยู่ตรงเนี้ย ทาแป้งก็ทาเกินทาแป้งจนมองไม่เห็นลูกตาเลย ทาแป้งอะไรขนาดนั้น ทาแป้งอะไรขนาดนั้นมา ดู ดินเข้าตา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมในกันนี้ครับวันนี้ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆครับหลังจากอาบน้ำมาเสร็จขัดแปรงให้อย่างดีครับ หันกลับมาอีกทีหนึ่งสภาพอยู่ประมาณนี้ครับ <laughs> เห็นแต่ลูกตา แล้วไม่ยอมรับผิดด้วยนะ แหมมีการตีหน้าเศร้าด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดาดูเจ๊เหมยสิเจ๊เหมยยิ่งหนักกว่าลูกอีก เจ๊เหมยหนักกว่าลูกอีกเจ๊เหมยเนี่ยไปทำอะไรพาลูกเล่นอะไรเนี่ยอู้ทาแป้งก็ทาเกินไปแล้วดูสิ อู้
ไม่ยังเล่นอีกนะคะยังมีการขุดอีก
ตอนนี้ดูเดี๋ยววัดความสูงเดี๋ยววัดความสูง ความสูง โอ้เท่าหน้าอกแล้วครับความสูงเท่าหน้าอกแล้วตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย แหม ขอบคุณครับขอบคุณ FC ท่านที่การติดตามรับชมและเป็นห่วงช่องของเราครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราครับคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ครับใบบุญปะแป้งกลับมาอีกทีหนึ่งก็กลายเป็น แป้งมันหรือทอดมันไปแล้วครับ <laughs> จุบแป้งทอดไปแล้วดูสิ
ชุบไปทอด ไม่ได้ปะแล้วนะคะ
ทั้งแม่ทั้งลูกดูครับ ดูเศร้าเศร้าเศร้าทำผิดแล้วเศร้าเศร้าตีความเศร้า ดูตีหน้าเศร้าสิ โอ้ยพ่ออย่าโกรธหนูเลยพ่ออย่าโกรธหนูเลย หนูผิดไปแล้ว หนูสำนึกผิดแล้วหนูผิดไปแล้วพ่อ พ่ออย่าว่าอะไรหนูเลยนะ โอ้ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วโอ้ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วจ้า เด็กคนนี้เนี่ย ไหนโอ้ ใช่พ่อ หนูผิดไปแล้วนี่ใบบุญของเราครับไม่เหมือนกับเหมือนกันเล่นอะไรไม่รู้เล่นดินเต็มเลยดินเต็มหน้าเต็มตาเลยเนี่ยปะอะไรเต็มหน้าเลย
ดูหน้าตาเจ๊เหมย
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรากด Subscribe ถ้าเกิดช่องท่านใดที่เปิดดูช่องของเราไม่เจอ ให้กดยกเลิกการติดตามและกดติดตามใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้มีคลิปเราเพิ่มมากขึ้นครับลองแก้ไขดูด้วยทางนี้นะครับเพราะว่าเป็นอีกทางนึงที่จะแก้ไขได้บอกหลายคนบอกว่าไม่ดีขึ้นในหน้าจอเลย
กดกระดิ่ง
กดเลิกติดตามแล้วกดติดตามเข้าไปใหม่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนี่ก็ขอบคุณครับขอบคุณ FC ท่านในการติดตามรับชมขอบคุณมากครับขอบคุณในความเมตตาครั้งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูสิ